ทุกคนรู้ไหมคะดิสนีย์แลนด์เนี่ยก็ถือเป็นสถานที่ที่แบบสุดพิเศษที่หลาย ๆ คนต้องการจะไปนะคะ และมีอยู่เครื่องเล่นเครื่องเล่นหนึ่งนะคะ ที่เนยก็คือเคยไปเล่นมาแต่ก็คือแบบนานนานหลายปีมากแล้วนะ เครื่องเล่นนั้นก็คือ Haunted Mansion ค่ะ จะบอกว่าเรื่องราวที่เนยจะเล่าต่อจากนี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่ากลัวมาก ใครที่ไม่ไหวเนี่ยขออนุญาตนะคะ ไม่ควรอยู่ฟังค่ะ เพราะสิ่งที่จะเล่าต่อจากนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากบ้านผีสิงที่อยู่ในดิสนีย์แลนด์ค่ะ Haunted Mansion นะคะ คือจะบอกว่าเคยมีคนนะคะ ที่เขาเนี่ยเอาเถ้ากระดูกของคนที่เรารักที่เขาตายไปแล้วอะไปโปรยไว้ทุกคนไปโปรยไว้ที่บ้านผีสิงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องที่เป็นข่าวเมาส์ข่าวมอยข่าวลือนะคะ อยู่ในรายงานของ The Wall Street Journal ค่ะ ออกมา confirm ว่าสิ่งนี้คือเรื่องจริง มีความสงสัยและงงมากใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมเรามาเที่ยวสวนสนุก แล้วทำไมฉันถึงจะต้องแบบว่าเอาแบบเถ้ากระดูกไปโปรยไว้ตามบ้านผีสิง คือมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกน่าประหลาดใจมากนะคะ มันมีเรื่องราวแบบนี้นะคะ ที่พนักงานดิสนีย์เนี่ยเขาก็ต้องมีแบบเหมือนโค้ดลับว่าถึงเวลาที่จะต้องทำความสะอาดเถ้ากระดูกที่มีคนเอามาโปรย ซึ่งเรื่องนี้ห้ามทำนะคะ ทุกคนมันผิดกฎหมาย และถ้าดิสนีย์จับได้ก็คือคุณจะต้องเชิญแบบออกไปเลยนะคะ ลาก่อนไปเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ นี่ดิฉันก็เพิ่งมารู้ความลับตอนหลังนะคะ หลังจากที่ดิฉันเคยไปเล่นสิ่งนี้มาแล้ว ซึ่งเครื่องเล่นมันก็ดูแบบว่าโอ้มันก็ดูน่ากลัว แล้วมันก็ดูแบบพาเราไปบ้านต่างๆ เหมือนแบบมันจะเหมือนนั่งนั่งคล้ายๆนั่งกระเช้าอะทุกคน แล้วก็แบบกระเช้าแบบแล้วก็พาเราแบบไปในบ้านต่างๆนะคะ คือจะบอกว่านี่คือเรื่องจริงค่ะทุกคน และถ้าใครสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ เขาเอาโครงกระดูกมาทิ้งไว้ตามแบบนี้เรี่ยราดทำไมนะคะ ทุกคนจะต้องไปดู Haunted Mansion ค่ะ บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮานะคะ ฉายตั้งแต่วันนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์ไปดูได้ที่ Major Cineplex ทุกสาขาเลยนะคะ